กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่นะเอาชีวิตรอดนะ ใน โลกอันกว้างใหญ่ในป่าอันกว้างใหญ่นั่นเองนะแล้วก็มีทำชุดนะขุดหมุงขุดแร่ทั้งบ้านสร้างบ้านนะ แล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายนะกับแนวนี้นะครับผม Last Outlander นะฮะก็เป็นเกมใหม่สโตร์ไทยนะครับผม ตอนนี้เราฟื้นขึ้นมานะผมก็โทรศัพท์หน้าจอแตกนะฮะ นี่ โอ้เสื้อ skin ด้านหลังก็ <laughs> game over ซะแล้วนะ เนี่ยภาพสวยมากนะครับผมบอกให้นะ เนี่ยภาพสวยมาก อันนี้ก็หยิบจับ นะในเกาะร้างนะเรามาติดตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่ทราบนะ หยิบไปก่อน ถ้าผมจะ ตัดต้นไม้ได้ไหม ตัดไม่ได้ครับผม เนี่ยภาพสวยมากผมบอกเลยว่าใครชอบแนว เอาชีวิตรอดในป่านะ นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมตั้งปุ่มดีกว่านะจะได้ถนัด แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เอา control นี้มาแค่นั้นแหละนะวิ่งจะได้สะดวกสะดวก อ่ะ ไป ขอเก็บก่อนนะฮะไอ้พวกนี้มีความหมายช่วงแรกเลยนะครับเก็บเศษไม้เศษ หินเศษอะไรต่างๆนะฮะ วัชพืชไว้ทำยา ก็ตามที่เขาบอกว่า go to ไปหา ควันข้างหน้าเนาะ ไปหาอะไรไม่ทราบ นี่มันจะบอกว่าผลิตคราฟขวานเห็นไหม ทำ quest ตามซ้ายมือนะนี่ แล้วก็คราฟไปได้หินกันนี้แล้ว นะ ตามนี้เลยนะ ใครไม่รู้ quest มันให้ทำอะไรก็แปลนะครับผม นี่เอาขวานตัด ทำลายทางนะผม แปลเอานะฮะง่ายๆ Google Lens เดี๋ยวนะครับผมเกมกำลังโหลดอยู่นะ นี่ ไปเจอสัตว์ประหลาดด้วยนะครับผม ไม่รู้เราเดินมาในป่ามาเจอเผ่าอะไรก็ไม่ทราบ <laughs> เฮ้ยเผ่าโอ๊กว่าเนี่ย ต้องไปช่วยผู้หญิงที่โดนขังไว้นะฮะ อ๋อพวกกอบลินนะฮะ สู้ดีกว่านะผม ดูว่าขับไล่สู้ดีกว่าเนาะ เนี่ยสู้เลย เอาดิครับ ขวานเลยครับผม ขวานเจอกับขวานของเขา เอาดิครับผมเอ้ยเคลื่อนที่ลื่นไหลมากนะฮะ ภาพสวยด้วย แอบก๊อบลินตัวหลังแม่งปาเราเฉยเลย ได้แล้วหนึ่ง เอาดิครับผม เอาดิฮะ มีส่วนด้วยครับผม เรียบร้อยนะฮะ เก็บของ take all นะฮะ เรียบร้อย อย่าบอกว่าเต็มแล้ว เฮ้ย อันไหนกระเป๋าเราวะ นี่ฮะ อันนี้กองไฟ แล้วก็จุดแคมปิ้งตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาช่วยคนนี้ มาช่วยหญิงสาว ฟันแหลมคมจริงๆ จุ๊บปากไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะฮะ น่าจะเป็นเผ่าอะไรสักอย่างนะ ที่นี่มีเกาะ แล้วก็เผ่าอะไรแปลกๆนะฮะ เป็นไงบ้างที่รัก ข้าหิวข้าว อันนี้เป็นออกนะฮะ อันนั้นเป็นกอบลิน แสดงว่าเขาหิวข้าวหรือเปล่านะฮะ ให้ไปหาอะไรสักอย่างนะ สมุนไพร ยารักษา นี่ไง ก็เจอแล้วมีอยู่3ที่นะฮะ นี่ ดูในแผนที่ก็ได้นะครับผม เอา เก็บตะเลิด เนี่ยจะเป็นเหมือนสมุนไพรเนาะ แต่บอกเลยว่าบรรยากาศสวยงาม เสร็จแล้วก็เอาไปให้เธอกินนะฮะ อ๋อ ไปต้มน้ำซุปเหรอ จุดกองไฟนะผม เอาแล้วกองไฟเราไปจุดโคตรไกลเลย อันนี้ก็ ทำอาหารเนาะ เขาบอกให้เอาไม้ใส่เหรอ เอาไม้ใส่ เอา ไงวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผม มันให้ทำอะไรวะ เอาไม้สุ่มกองไฟ เอ๊ะ เราก็ทำแล้วนะ เฮ้ย ทำไมยุทธใช้ไม่ได้ เอ้า อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ หรือว่าเอาลง อ๋อ <laughs> โถ่เอ้ย ตั้ง ไอผมนึกว่าคลิกที่ไหนได้มันลากลงนะครับผม โอ้โห speed ใช้อันนี้เพชรด้วย1อันฮะ ก็ต้องรอต้มน้ำซุปนั่นแหละนะครับผม โอ้โห ไอเราก็นึกว่าอะไรนะฮะ รอต้มซุปน้ำซุปเสร็จเนาะ ไอผมก็งงตั้งนานนะฮะ อ่ะก็ไปหาน้องคนนี้นะฮะ เป็นไงบ้างที่รัก โอ้ปรุงยาปวดท้องโดนยาพิษ รักครั้งแรก แห่งเผ่าสองเผ่านะฮะ อย่าบอกนะเอาหินขว้างหัว ปาก <laughs> เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้รู้จักพันธมิตรในป่าใหญ่แล้วนะฮะ ตอบมั่วๆไปเลยครับผม เราขี้เกียจแปลนะฮะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะดาริง ต้องการมั่นหมายฉันเมื่อไหร่ ฉันพร้อมที่จะเป็นของเธอ ฉันจะขอมอบของให้เธอนี่ไง ชุดเกราะพิเศษนะฮะ ช่วยปุ๊บแม่งได้นี่มาเลยนะครับผม เหมือนชุกยางกล้วยมีไม้มัดด้วยนะครับผมประมาณนั้น ขอบคุณมาก น้องสาว เราก็วิ่งไปผจญภัยต่อนะฮะ รู้สึกว่าผลไม้นี่จะทำเป็นยาได้หรือไม่อาหารได้ เก็บไว้สักหน่อยก็ดีนะ เห็นกระเป๋าไหมเป็นแก้วไวน์ ให้เราไปหาใครวะ ไฟฮูแมน เอ้าโถนึกว่าที่เก็บของ โอ้ผมก็วิ่งไปเต็มเหนียวเลยนะ เอาสิครับผม ขวานสองมือนะฮะ นี่เผื่อเราจะแข็งแกร่งขึ้น มีอะไรเก็บป่ะเนี่ย ไป ไม่รู้อะไรนะฮะ โอ้ย <laughs> โอ้ยมันยิงเราด้วยว่ะ อ๋อไปหาเพื่อนนะฮะ เหมือนจะมีการสู้รบด้วยหรือเปล่าผมว่าแย่งชิง อาณาจักรกันด้วยนะเนี่ยดูดิ ว่ามันทำชุดเกราะมาด้วยเนี่ย แล้วแม่งสับ เขาเรียกว่าอะไรนะเกาะนี้มีเผ่าแปลก สัตว์ประหลาดแปลกๆเนี่ยดูละ ดูนะ อันนี้หมูป่ามีเขาอะ พลังขวานผมก็ลดลงเรื่อยๆนะฮะ เอาดีครับผม แล้วก็ได้หมูป่ามานี่ไงเนื้อ อ๋อมันต้องเก็บทีละอันทีละอัน แล้วผมจะแยกไม้มาทำไมวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วมองไม่เห็น มันนอนอยู่ตรงนี้เองนะภาพสวยนะ สโตไทยครับน่าเล่นมาก เดทแล้วเหรอ อ้าวตายแล้ว นี่ไอปีศาจมันสั่งเราตลอดเลยนะ ไม่ใช่มันเอามาปล่อยเรามาปล่อยเกาะนี้เหรอมันเนี่ยมันบอกว่า run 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 นะ เนี่ยมันให้เราวิ่งนะฮะ แสดงว่าเราโดนมันจับมาปล่อยเกาะนะฮะแล้วไอ้พวกเนี้ย เหมือนในหนังเรื่องอะไรนะที่ปล่อยเกาะแล้วก็เอาชีวิตรอดกันนะ ให้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะฮะออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอ้โหแล้วใครจะออกไปได้นะครับตัวอะไรไม่ทราบนะครับเนี่ย โอ้ my god ไอ้เหี้ยแค่ตัวสัตว์ประหลาดก็พอแรงแล้วไอ้เหี้ยคนแซ่แม่งดูดิ ปาดหินขาดอะ นี่แหละมั้งที่ทำให้ ผู้ชายคนเมื่อกี้ บาดเจ็บสาหัสนะวันนี้ นี่ฮะชัวร์เลย โอ้นี่อันนี้บอกว่าโอ้รอดไปนะฮะ อย่าบอกนะแจกปืน จริงด้วยกับเม็ดกระสุน ตอนนี้เราจะไปไหนฮะกลับนะผม จุกกลับที่พักโดยด่วน อยู่ไม่ได้แล้วครับผม เขตนี้ไม่ปลอดภัย ขนาดวิ่งเฉยๆต้นไม้มันจะยิงหัวเราอะ ไปหาน้องซีน่านะฮะ ไปครับ กลับไปเล่าให้น้องซีน่าฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ชุดเกราะที่เจ้าให้ข้ามาไม่สามารถทำอะไรได้ โอ้ตัวแม่งสัตว์ขี่ตัวอย่างใหญ่นะฮะ น่าจะเป็นผู้คุมจากใครหนีมาหรือเปล่านะฮะ ตอบมั่วๆไปนะฮะ นี่ไงไอ้ห่านี่มาอีกแล้ว นี่ได้ไม้10กับสายบัว level up นะฮะ กล่องนะครับผมสร้างใกล้ๆกันนี้เลยแล้วกันกล่อง ที่เก็บของ นี่ใกล้ๆกับกองไฟฮะ เสร็จแล้วก็ คุยกับน้องคนนี้เหมือนเดิม จะให้ช่วยอะไรไหมคะ ไม่ต้องเฉยไม่ต้องช่วยนะครับผม อยู่เฉยๆน้องสาวพี่ทำเอง ทรงผมน้องนี่สวยจริงนะ ตัดร้านไหนนะครับผม โคตรเท่นะ ต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย ไปแชทอะไรในกล่องไม่ทราบ ทำสวนทำสวน ตรงนี้แล้วกัน เพราะต้นไม้เรายังไม่ได้ตัดนะ ไปปลูกเยลลี่ อย่าบอกนะปักหลักฐานนะอยู่กับน้องคนนี้นะ เอาเมล็ดมาหว่านนี่ใช้เวลา มันมีเวลาของมันอยู่นี่หว่าเนี่ย มันมีอัปเกรดด้วยนี่ครับผม ก็ปล่อยปลูกไปนะครับผม เสร็จปุ๊บก็ไปที่ quest ต่อนะ เนี่ยจะวิ่งอยู่เงี้ยครับผมหานู่นหานี่ทำนั่นทำนี่เนี่ย เสร็จแล้ว เอาก็ยังให้คุยต่อ ลูกศรสีทองน่าจะเป็นการคุย quest นี่ได้ชุดแล้ว ได้หมวกได้ชุดอีกนะฮะอย่าบอกนะให้ไปลุยอีกรอบนึงนะครับผม เวนและ ไปบู๊อีกรอบครับผม ถ้าไปเจอไอ้ตัวนั้นอีก ทำไงจะสู้ได้ครับแค่หมวกกันน็อกเองฮะ นี่ฮะขยายแคมปิ้งนะฮะเราจะต้องไปขยาย map นะฮะ ไกลมาก จากบ้านเรานะฮะ อ๋อมันไปเองอัตโนมัติเลยนี่หว่าถ้าออกจากแคมป์เรา โอเค ก็ไปพื้นที่ใหม่ฉากใหม่นะฮะ อย่างนี้สะดวกดีครับผม ท้าวิ่งด้วย โคตรเท่ โอ้โหหมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านยักษ์หรือเปล่าเนี่ยตัวอย่างใหญ่นะ ไอ้นี่ไม่เป็นคนแบบปั่นป่วนเรานะครับผม แองโทรมาคอสั่งการ ข่มขู่เรานะฮะ นี่ฮะ ยืนทำไมอยู่ตรงนี้แล้วแค่ตัวเดียวนี่ทำลายหมู่บ้านเขาเลยเหรอเนี่ย เรียบร้อย เอาเนื้อหมูป่ามากินด้วย เดี๋ยวนะ พอดี ไม่มีรูปหน้าปกนะฮะขอ หาทำหน้าปกก่อนนะฮะ ไป อันนี้มีดเก็บได้ไหม ค้นตัวก่อนนะผม อ้าวมีกางเกงที่พลังหมดแล้ว เอาไว้ใช้งานในอนาคต เอาเป็นขวานก่อนแล้วกัน ปืนเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไอตัวนี้แม่ง จนขวานผมจะบินแล้วเนี่ยต้องสร้างใหม่นะถ้าบักขวานบิน ก็ประมาณนี้เลยครับเกมในแนวนี้แหละนะฮะ ก็จะไปจนภัยนะฮะไปทีละเขต ต่อยก็ได้ครับขวานหมดก็ต่อยเอานะครับผมแล้วค่อยสร้างขวานใหม่ ก็เก็บนะฮะมีอะไรบ้างครับนี่ ชิ้นเนื้อเอาไว้ไปทำอาหารนะผมเนี่ยกลับไปให้สาวนะเอาไปทำอาหารก็ได้ เนี่ย นี่ประมาณนี้เลยใครชอบผจญภัยก็ไหนลองกินนิดได้ไม่ได้ด้วยนะฮะพลังงานเราเสียไปเยอะ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆก่อน อ่ะ ประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรมาก ใครชอบแนวนี้ก็จัดไปนะฮะเล่นเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็เอา gameplay ให้ดูคร่าวๆแล้วมันจะยาวเกินไปคลิป17นาทีแล้วนะฮะยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม